ค่ะในเช้านี้ให้เรามาเปิดพระคำของพระเจ้าในพระธรรมเอเฟซัสบทที่1ข้อ15ถึง23คำอธิษฐานของเปาโล เพราะเหตุนี้เมื่อข้าพเจ้าได้ยินเกี่ยวกับความเชื่อของพวกท่านในพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าและความรักของท่านต่อธรรมิกชนทั้งหมด ข้าพเจ้าจึงขอบพระคุณเพราะท่านทั้งหลายไม่หยุดเลย เมื่อระลึกถึงท่านในคำอธิษฐานของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าอธิษฐานว่าขอพระเจ้าของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราคือพระบิดาผู้ทรงพระสิริทรงให้ท่านทั้งหลายมีจิตใจที่ประกอบด้วยปัญญาและการสำแดงเพื่อท่านจะรู้จักพระองค์ขอให้ตาใจของพวกท่านสว่างขึ้น เพื่อจะได้รู้ว่าพระองค์ประทานความหวังอะไรแก่ท่านในการทรงเรียกพวกท่านนั้นและรู้ว่ามรดกที่มีศักดิ์ศรีของพระองค์สำหรับพวกธรรมิกชนนั้นบริบูรณ์เพียงไรและรู้ว่าฤทธานุภาพของพระองค์ยิ่งใหญ่มากมายเพียงไรสำหรับเราที่เชื่อนั้น เป็นฤทธิเดชเดียวกับการทำกิจอันทรงอานุภาพและทรงพลังของพระองค์ซึ่งทรงทำในพระคริสต์เมื่อทรงทำให้ พระคริสต์เป็นขึ้นจากตายและทรงให้ประทับที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์ในสวรรคสถาน สูงส่งเหนือกว่าทุกภูตผีที่ครอบครองทุกภูตผีที่มีอำนาจทุกภูตผีที่มีฤทธิเดชและทุกภูตผีที่ปกครองและเหนือกว่านามทั้งหมดที่ถูกกล่าวถึงไม่เพียงในยุคนี้เท่านั้นแต่ในยุคที่จะมาถึงด้วยพระเจ้าทรงปรับทุกสิ่งลงไว้ใต้พระบาทของพระคริสต์และประทานพระคริสต์แก่คริสตจักรให้เป็นเจ้านายเหนือทุกๆสิ่งคริสตจักรเป็นพระกายของพระคริสต์ซึ่งเป็นความบริบูรณ์ของพระองค์ผู้ทรงเติมทุกอย่างในทุกแห่งให้เต็มบริบูรณ์ ค่ะในเช้านี้นะคะข้าพเจ้าได้ให้หัวเรื่องว่าอธิษฐานเผื่อกันและกันนะคะอธิษฐานเผื่อกันและกัน ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่1นี้นะคะจบลงด้วยคำอธิษฐานของอาจารย์เปาโลสำหรับผู้เชื่อชาวเอเฟซัสนะคะซึ่งในข้อที่15ถึง23นี้นะคะอาจารย์เปาโลได้อธิษฐานขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรอดที่พวกเขาได้รับและ ยังรักษาความเชื่อไว้แล้วก็อธิษฐานขอให้ผู้เชื่อชาวเอเฟซัสเนี่ย มีสติปัญญาและการเปิดเผยจากเบื้องบนนะคะเพื่อจะเข้าใจความหวังในการทรงเรียกพวกเขามาให้เชื่อในพระเยซูนะคะเพื่อเข้าใจความมั่นคงของมรดกของพวกเขาด้วยนะคะและรับรู้ถึงความยิ่งใหญ่ของอำนาจที่พระเจ้ามีต่อพวกเขานั่นเองนะคะ โดยขึ้นต้นนะคะในข้อที่15ด้วยคำว่าเพราะเหตุนี้นะคะซึ่งคำว่าเพราะเหตุนี้ เป็นคำสันธานหรือคำเชื่อมนะคะหมายความว่าเราจะต้องย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นนะคะว่า มีบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งในบทที่1ในตอนต้นใช่ไหมคะเราจะเห็นว่านะคะบรรยายถึงความดีของพระเจ้าและพระเจ้าทรงประทานพรฝ่ายวิญญาณใช่ไหมคะและพระวิญญาณของพระเจ้าทรงประทับตา ผู้ที่เชื่อนะคะให้เป็นบุคคลของสวรรค์นะคะอาจารย์เปาโลจึงขอบคุณและสรรเสริญแด่พระเจ้านะคะซึ่งในวรรคถัดมานะคะกล่าวว่าเมื่อท่านได้ยินเกี่ยวกับความเชื่อในพระเยซูของพวกเขาและเรื่องความรักของพวกเขาต่อผู้อื่นจึงขอบพระคุณพระเจ้าไม่หยุดเลยเมื่อระลึกถึงพวกเขาในการอธิษฐานนะคะเหมือนเป็นคำชื่นชมนะคะที่พวกเขาเชื่อฟัง พระคำของพระเจ้าโดยการรักษาความเชื่อและมีความรักต่อผู้อื่นนะคะเพราะจริงๆในเมืองเอเฟซัสนี้เป็นเมืองที่ใหญ่นะคะเพราะเป็นเมืองท่าที่สำคัญและใหญ่ที่สุดของเอเชียไมเนอร์นะคะและเมืองเอเฟซัสเนี่ยเป็นเมืองที่มั่นคงนะคะคือเป็นเมืองที่รวยนะคะเป็นศูนย์กลางของพาณิชย์ และการค้านะคะเป็นเมืองสำคัญทางศาสนาด้วยนะคะมีวิหารของเทพีอาร์เทมิสนะคะซึ่งเป็น1ใน7ของสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคโบราณนะคะ ซึ่งมีชื่อเสียงนะคะเป็นที่รู้จักทั่วไปนะคะและสิ่งที่ชาวเมืองภาคภูมิใจนะคะก็คือโรงมหรสพนะคะที่จุคนได้ถึง 25,000 คนนะคะและสินค้าที่ขายดีที่สุดนั่นก็คือพระอาร์เทมิส องค์เล็กๆนะคะที่ทำด้วยเงินนะคะและเท่านั้นยังไม่พอนะคะยังมีเวทมนต์คาถานะคะที่มีตำราให้ศึกษากันเป็นวิชาเรียนเลยทีเดียวนะคะและเมื่อตอนที่อาจารย์เปาโลไปประกาศที่เอเฟซัสจากในพระธรรมกิจการบทที่19นะคะเราจะเห็นได้ว่าพระเจ้าทรงทำอิทธิฤทธิ์ใหญ่หลวงนะคะด้วยมือของอาจารย์เปาโลนะคะ ทำให้ผู้คนหายโรคและขับผีออกนะคะซึ่งทำให้ผู้คนเนี่ยกลับมาเชื่อในพระเยซูคริสต์มากมายนะคะและได้เผา คาถาอาคมทิ้งไปนะคะเป็นมูลค่าที่เยอะนะคะซึ่งทำให้พวกช่างเงินเนี่ยที่ทำรูปเคารพนะคะก่อการจลาจลนะคะเพราะเขาขาดรายได้จากการทำรูปเคารพ รูปจำลองวิหารของเจ้าแม่อาร์เทมิสนะคะเพราะเมื่อชาวเมืองเชื่อในพระเยซูแล้วอาจารย์เปาโลสอนพวกเขาว่ารูปพระที่มือมนุษย์ทำนั้น ไม่ใช่พระเจ้านะคะพวกท่านที่ ทำรูปเคารพนั้นก็เลยขายของไม่ได้ใช่ไหมคะจึงใส่ร้ายและยุยงชาวเมืองนะคะให้ทำร้ายผู้ติดตามของอาจารย์เปาโลนะคะ แต่ณตอนนี้นะคะเมื่ออาจารย์เปาโลนะคะได้ยินว่าพวกเขาเข้มแข็งในความเชื่อคือคนที่เชื่อในพระเยซูแล้วเขายังมีความเชื่อที่เข้มแข็งนะคะจึงขอบคุณพระเจ้าเพราะว่า ตอนนี้นะคะเมื่ออาจารย์เปาโลเขียนพระธรรมเอเฟซัสอาจารย์เปาโลติดคุกอยู่ที่กรุงโรมนะคะ และเนื้อความของการอธิษฐานของอาจารย์เปาโลต่อมาในข้อที่ 17 ถึง 19 นะคะว่า ข้าพเจ้าอธิษฐานขอพระเจ้าของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราคือพระบิดาผู้ทรงพระสิริทรงให้ท่านทั้งหลายมีจิตใจที่ประกอบด้วยปัญญา ปัญญาในที่นี้นะคะหมายถึงการยำเกรงในพระเจ้านะคะก็คือเหมือนในพระธรรมสุภาษิตใช่ไหมคะบอกว่าความยำเกรงพระเจ้าเป็นจุดเริ่มต้นของปัญญานะคะและปัญญาในที่นี้ก็หมายถึงว่าให้มีความยำเกรงในพระเจ้านะคะ และการสำแดงนะคะให้มีจิตใจที่ประกอบด้วยปัญญาแล้วก็ยังมีการสำแดงนะคะการสำแดงในที่นี้มีหมายถึงการสำแดงจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะเพื่อ พวกเขาจะได้รู้จักพระองค์นะคะและในข้อที่18ต่อมาบอกว่าขอให้ตาใจนะคะไม่ได้หมายถึงว่าใจของเรามีตานะคะแต่หมายถึงว่าตาฝ่ายวิญญาณและหมายถึงความเข้าใจฝ่ายวิญญาณนะคะอาจารย์เปาโลได้อธิษฐานเผื่อชาวเอเฟซัสที่เขาจะมีตาใจนะคะหมายถึงว่าให้ตาใจของพวกเขาจะได้สว่างขึ้นหมายถึงให้มีตาฝ่ายวิญญาณและมีความเข้าใจฝ่ายวิญญาณนะคะ เพื่อจะได้รู้ว่าพระองค์เนี่ยประทานความหวังอะไรแก่ พวกเขาในการทรงเรียกพวกเขานะคะและรู้ว่ามรดกที่มีศักดิ์ศรีของพระองค์สำหรับพวกธรรมิกชนนั้นบริบูรณ์เพียงไรนะคะ คำว่าธรรมิกชนเราก็รู้อยู่แล้วนะคะหมายถึงว่าผู้เชื่อนะคะทุกๆคนนะคะ ความหวังหรือความคาดหวังนะคะที่ในพระคัมภีร์หมายถึง การไม่ได้หวังลมๆแล้งๆแต่ว่าเป็นพระสัญญาของพระเจ้าที่ให้ไว้ตั้งแต่แรกนะคะว่าเรา จะได้กลับไปอยู่กับพระเจ้านิรันดร์และไม่ตกนรกนะคะและมรดกศักดิ์ศรี ก็คือการทรงสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้านะคะและได้รับทุกสิ่งร่วมกับพระคริสต์ในฐานะบุตรของพระเจ้าเช่นเดียวกันนะคะและในข้อที่19ต่อมาบอกว่า และรู้ว่าฤทธานุภาพของพระองค์ยิ่งใหญ่มากมายเพียงไรสำหรับเราที่เชื่อนั้นเป็นฤทธิ์เดชเดียวกับการทำกิจอันทรงอานุภาพและทรงพลังของพระองค์นะคะแล้วก็ในข้อที่20ต่อมาบอกว่าซึ่งทรงทำในพระคริสต์เมื่อทรงทำให้พระคริสต์เป็นขึ้นจากตายและทรง ให้ประทับที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์ในสวรรคสถานนะคะ คำอธิษฐานของอาจารย์เปาโลเพื่อคริสเตียนชาวเอเฟซัสสะท้อนให้เห็นความปรารถนาสูงสุด ของพระเจ้าสำหรับผู้เชื่อในพระคริสต์ทุกๆคนนะคะเขาอธิษฐานพูดถึงในเรื่องของฝ่ายวิญญาณในด้านความเชื่อนะคะให้ตาใจที่สว่างขึ้นถ้ามีตาใจที่สว่างขึ้นก็จะได้รู้จักพระองค์มากขึ้นและรู้ว่าพระองค์ให้ความหวังอะไรและพระองค์จะมอบมรดกให้และรู้ว่าฤทธานุภาพของพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่เพียงไรเหมือนเราที่รู้ใช่ไหมคะว่าที่เมืองเอเฟซัสมีรูปเคารพต่างๆมากมายและในขณะที่อาจารย์เปาโลไปประกาศนั้นก็ต้องขับผีออกนะคะแสดงว่าพวกเขาอาจจะกลัวผีนะคะก็เลยให้รู้ว่าพระเจ้าทรงมีฤทธานุภาพที่ยิ่งใหญ่นะคะมีฤทธิเดชนะคะในพระคัมภีร์บันทึกไว้นะคะสามารถทำให้เป็นขึ้นมาจากความตายนะคะ นั่นแสดงว่าให้พระเยซูมีชัยชนะเหนือความตายนั่นเองและพระองค์ได้กลับไปอยู่ที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้านะคะ และผู้เชื่อจำเป็นจะต้องมีฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าเคลื่อนไหวเหนือ พวกผู้เชื่อนะคะเพื่อจะเดินหน้าในพระคุณมีชัยชนะเหนือซาตานและบาปเป็นพยานเพื่อพระคริสต์ยังเกิดผลและได้รับความรอดฤทธานุภาพนี้เป็นพระราชกิจการสำแดงและพระกำลังของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทำงานภายในชีวิตผู้เชื่อที่ซื่อสัตย์นะคะเป็นฤทธิอำนาจและพระวิญญาณเดียวกันที่ทำให้พระคริสต์เป็นขึ้นมาจาก ความตายและประทับณเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้านั่นเองนะคะและในข้อที่ 21 ถึง 23 ต่อมาเป็นการสรรเสริญยกย่องพระเจ้านะคะ อาจารย์เปาโลได้อธิษฐานสรรเสริญยกย่องพระเจ้าว่าพระองค์ทรงเป็นผู้สูงส่งเหนือกว่า ทุกภูตผีที่ครอบครองทุกภูตผีที่มีอำนาจทุกภูตผีที่มีฤทธิ์เดชและทุกภูตผีที่ปกครอง และเหนือกว่านามทั้งหมดที่ถูกกล่าวถึงไม่เพียงในยุคนี้เท่านั้นแต่ในยุคที่จะมาถึงด้วยนะคะ เหมือนที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ อาจารย์เปาโลได้กล่าวในข้อนี้ว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ใช่ไหมคะเต็มไปด้วยฤทธานุภาพและพระองค์น่ะสูงส่งกว่าผีทั้งหลายนะคะที่มีอำนาจก็ดีมีฤทธิเดชก็ดีปกครองก็ดีนะคะแต่พระเยซูนะคะมีฤทธิ์อำนาจมากกว่าและพระเยซูทรงสูงส่งกว่านะคะและพระนามของพระองค์ก็ยิ่งใหญ่กว่านามทั้งหมดนะคะที่ถูกกล่าวถึงนะคะและในพระคัมภีร์ก็บอกว่าไม่ใช่แค่ในยุคนี้เท่านั้นหมายถึงในยุคสมัยพระคัมภีร์นี้ใช่ไหมคะแต่ว่าในยุคที่จะมาถึงเรื่อยๆหมายถึงว่ามันจะต่อไปต่อไปเรื่อยๆนะคะ และข้อต่อมาก็บอกว่าพระเจ้าทรงปรับทุกสิ่งลงไว้ใต้พระบาทของพระคริสต์และทรงประทานพระคริสต์แก่คริสตจักรให้เป็นเจ้านายเหนือทุกๆสิ่งนะคะพระองค์ทรงปรับทุกอย่างนะคะให้อยู่ภายใต้ ฝ่าพระบาทของพระคริสต์นั้นหมายถึงว่าพระเจ้าทรงมีฤทธิ์อำนาจและเป็นเจ้านายเหนือทุกๆสิ่งนั่นเองนะคะคริสตจักรเป็นพระกายของพระคริสต์ซึ่งเป็นความบริบูรณ์ของพระองค์ผู้ทรงเติมทุกอย่างในทุกแห่งให้เต็มบริบูรณ์ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้อาจารย์เปาโลอยากจะย้ำเตือนชาวเอเฟซัสและเราอีกครั้งว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ทรงสูงส่งเหนือกว่า ภูตผีทั้งสิ้นนะคะเหนือกว่านามใดๆและพระองค์ทรงมีชัยชนะเหนือทุกสิ่งด้วยเช่นกันและพระองค์ทรงเป็นความบริบูรณ์ที่แท้จริงที่เราสามารถเชื่อและสัมผัสถึงฤทธิ์อำนาจหรือฤทธิ์เดชของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ องค์เที่ยงแท้ผู้ที่เราเชื่อนี้ ได้ด้วยตัวเราเองนะคะได้โดยผ่านการอธิษฐานนะคะ อธิษฐานเผื่อกันและกันและการสัมพันธ์สนิทกับพระเจ้าอยู่เสมอและดำเนินชีวิตด้วยความยำเกรงพระเจ้ามากกว่าการกลัวผีนะคะเพราะเรามีสิทธิอำนาจของพระเจ้าอยู่ในเราเราสามารถเอาชนะมันได้และชนะมันได้ด้วยการอธิษฐานนั่นเองนะคะและคำอธิษฐานของอาจารย์เปาโลเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เรานะคะมันสะท้อนถึงความปรารถนาของอาจารย์เปาโลที่จะให้ผู้เชื่อเข้าใจถึงความลึกและความสำคัญของความรักและอำนาจของพระเจ้าแค่รู้เฉยๆนั้นก็ไม่เพียงพอนะคะแต่เรายังต้องการการเปิดเผยของพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อทำความเข้าใจและสัมผัสกับสิ่งเหล่านั้นอย่างถ่องแท้ในทุกๆวันของชีวิตเราในการดำเนินกับพระเจ้านะคะ เมื่อเราได้เรียนรู้แบบอย่างการอธิษฐานจากอาจารย์เปาโลแล้วเราก็ควรต้องอธิษฐานแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะก็คืออธิษฐานเผื่อทั้งตัวเราเองและก็ผู้เชื่อคนอื่นๆนะคะมากยิ่งขึ้นนะคะและที่เราจะมีปัญญาและมีตาใจที่สว่างขึ้นนะคะเพื่อรู้และเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้ามากยิ่งขึ้นด้วยนะคะเพราะเราได้รับการย้ำเตือนนะคะผ่านพระคำ ในวันนี้นะคะ ว่าการเดินทางฝ่ายจิตวิญญาณของเราไม่ใช่ความพยายามเพียงลำพังนะคะ แต่เป็นการเดินทางที่เรามีส่วนร่วมกับพระกายที่กว้างขึ้นของพระคริสต์หมายถึงร่วมเดินทางกับผู้เชื่อคนอื่นๆและร่วมเดินทางไปกับพระเจ้าด้วยนะคะ ซึ่งมีคำพูดหนึ่งนะคะจากหนังสือมิชชันนารีใครๆก็เป็นได้จริงหรือนะคะของอาจารย์สันติภาพเอี่ยมสะอาดนะคะที่ว่าอย่าเดินนำหน้าพระเจ้าแต่เดินไปพร้อมกับพระองค์นะคะเราจึงจำเป็นต้องพึ่งพาในพระเจ้าและจำเป็นต้องอธิษฐานเผื่อกันและกันนะคะเพื่อเราจะได้เติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าอย่างมั่นคงและเข้มแข็งอยู่เสมอในการที่จะติดตามพระเจ้านะคะขอพระเจ้าทรงอวยพรและเสริมกำลังแก่พี่น้องทุกท่านนะคะในวันนี้นะคะให้เราร่วมใจกันอธิษฐานด้วยกันค่ะ